ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิก ในเดือนมกราคมปี 2569 จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่จุดที่มีกำลังสูงสุดในรอบจักรราศี ทำให้ดวงชะตาวาสนามีความเข้มแข็งที่สุดในฐานะที่ดาวอังคารโคจรเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุด นับเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 มกราคม เวลาเที่ยงคืน 46 นาที พระเกศที่เคยโคจรร่วมเรือนกับลัคนาจะได้ทำการโคจรย้ายราศีออกจากเรือนอริ ที่หมายถึงเรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆ ทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น อะไรก็ตามที่มากระทบกระเทือนกับร่างกายและจิตใจในช่วงก่อนหน้านี้ หลังจากที่พระเกศทำการโคจรย้ายราศีแล้ว สิ่งที่ทำให้อารมณ์เกิดความหม่นหมองก็จะจางคลายลงไป และเมื่อพระเกศย้ายราศีแล้วได้ไปทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงลัคนานะครับ เป็นการส่งเสริมดวงชะตา